ทุกคนครับอ่านโน้ตพร้อมกันบนกระดานมีเสียงอะไรบ้างครับ1 2 3โด ซอน เอาอีกหนึ่งครั้งอ่านใหม่ครับไป อ้าวทีนี้กดห้องแรกห้องเดียวโดโดซอนซอนแล้วก็หยุดแค่ห้องแรกห้องเดียวก่อนเตรียม ห้องที่สองยังไม่เล่น3 4ซอนซอนหยุดอีกหนึ่งครั้งลูก3ไป ซอนซอนหยุด อีกหนึ่งครั้งครับทีนี้พูดโน้ตด้วย3 4หยุด3 4หยุดทีนี้ฟังน้องพีนเล่นนะครับ ทุกคนเงียบฟังน้องพีนเล่นนะครับ3 4เก่งมากตบมือให้น้องพีนหน่อย